สวัสดีค่ะทุกคนกับเช้าวันนี้นะคะ อุ้ยหนาวมากนะคะ นี่ค่ะ กำลังเดินไปทำงานนะคะ ทุกคน ติดลบ6องศานะคะ อุ้ยหนาวมาก ต้องใส่อย่างนี้นะคะ ทุกคนไม่ได้เดี๋ยวไม่สบายนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปพร้อมอากาศที่เย็นหนาวนะคะ คือขาวๆที่ทุกคนเห็นนี่คือเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะทุกคนนี่หญ้ารถนะคะ ตอนนี้ก็เวลา8โมงเช้านะคะ เวลาที่ไทยเราก็ประมาณบ่าย 2นะคะทุกคน ตุ๊กจะเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ ที่ตรงขึ้นรถบัสรถประจำทางนะคะทุกคน หนาวมากนะคะ ดูขาวไปหมดเลยค่ะทุกคน ดูเป็นรอยเท้ารอยเดินนะคะ เวลาเดินนี่ต้องระวังนะคะ ทุกคนเพราะว่าจะลื่นนะคะ เป็นน้ำแข็ง รองเท้าตุ๊กก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็ต้องเป็นบูทนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตต่างประเทศนะคะ ไม่ได้สบายนะคะ ทุกคนตอนเช้านี้หนาวแค่ไหนคือ คุณต้องตื่นไปทำงานนะคะ ทุกคน เย็นแค่ไหนก็ต้องไปทำงานนะคะ <laughs> ชีวิตต่างแดนอุ้ยหนาวมากนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ทุกคนอากาศนะคะ หนาวเย็นเยือก ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ทุกคน โอ้ยหนาวนะคะ ทุกคนมือเริ่มชามาแล้วเห็นไหมคะขาวๆที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่ เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ทุกคน โอเคค่ะ ตุ๊กก็ใกล้จะถึงที่จอดรถบัสแล้วนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอเค ตุ๊กก็ได้ถึงที่จอดรถบัสแล้วนะคะ ทุกคนคือนั่งไม่ได้นะคะ ทุกคนแม้แต่ที่นั่งก็ยังเป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคนดูสิมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ โอเค ตุ๊กกำลังยืนรอรถนะคะ ท้องฟ้าสวยๆหนาวมากนะคะทุกคนดูสิ ขาวไปหมดเลย ก็รอรถอีกประมาณ 10 นาทีนะคะทุกคน ถึงที่ทำงานเรียบร้อยค่ะทุกคน ดูถนนนะคะ โอ้ย เบิ่ง ขาวไปหมดเลยค่ะ นี่ เป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน ดู รถนี่ก็ก่อนจะขับนะคะทุกคน คือต้องแบบ <coughs> กดปุ่มทำความแบบให้เครื่องอุ่นนะคะทุกคน ถึงจะขับได้นะคะ ต้องละลายน้ำแข็ง ขูดน้ำแข็งออกนะคะทุกคน โอ้ย หนาวมาก หนาวเหมือนนั่งอยู่ในตู้แช่แข็งอะทุกคน โอเค เราถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน